รีวิวที่พักบ้านไร่สไตล์รีสอร์ทครับพี่ง้อดูกล้องหน่อยโอ้โห ที่นี่คือที่ไหนครับ
โอ้ที่เนี่ยเหรอที่เนี่ยคือที่พักสุดสวยเลยนะของบ้านไร่จ่าชาญ
ตอนนี้เราอยู่บนจุดชมวิวนะครับผมเป็นมุมที่
จุดชมวิวดิ
top ที่สุดสูงที่สุดและสวยที่สุดของที่แห่งนี้เรียกได้ว่าครบครันทั้งหอพักมี
หอพักมี
คาเฟ่มี ออฟฟิศมี
เป็นห้องพักส่วนตัวด้วย
กี่ห้องว่าไป
6 ห้อง
6ห้อง
แล้วก็มีห้องพักสำหรับเป็นครอบครัวอีก2ชั้น
อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าใช่ไหมโอ้ย
ใช่เนี่ย ก่อนจะเข้าไปดูข้างในใช่ไหมดูความสวยของข้างหน้าก่อน
เนี่ยบรรยากาศฝนพรำๆเลยนะเมฆครึ้มๆกับภูเขาสวยๆโอ้โห
รู้ว่าดอกไม้ เป็นอย่างไร
สายลมและ
แสงแดดอ่อนๆ
แสงแดดอ่อนๆ
<laughs> แทบไม่มีแสงแดดเลย
<laughs> เข้ามาโซนแรกก็เป็นศาลากลางน้ำเลยเนาะ
จุ ดนั่งพักผ่อน
จุดนั่งพักผ่อนแรกเลยชมวิวเขาสวยๆ
จะเริ่มน้ำยังไม่เต็มรอน้ำเต็มแล้วจะดูว่าสวยขนาดไหน
โซนที่2ก็เป็นจุดชมวิวที่เราขึ้นไปเมื่อกี้เนี้ย
แล้วเราก็ลงมาอยู่ข้างล่าง
มองด้านบนแล้วก็สวยๆเลยไอ้นี้ก็มีลานกิจกรรมกว้างๆด้านหน้าอีกทำอะไรได้เยอะแยะ
ให้เด็กมาวิ่งก็ได้
โอ้โหแจ๋วๆถัดไปก็เป็นออฟฟิศต้อนรับลูกค้านี่แล้วก็จะเป็นลานสันทนาการเฮ้ยอะไรนะ
โต๊ะสนุกก็มี
ว้าว
ข้างบนก็มีดาดฟ้าไว้ดูดาวกลางคืนก็ได้ สนใจไหมจ๊ะขี่ม้าชั่วโมงละ800
แบะ
เอ้ยไม่ใช่แพะมันม้า ทางเดินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เป็น ดอกไม้ล้วนๆ ดูห้องนอนกันดีกว่า เป็นห้องนอนรายวันวันละ500มี1ห้องนอน1ห้องน้ำ
เครื่องทำน้ำอุ่น
มี
แอร์
เย็น
ไฟ
ติด
เตียง
นุ่ม
Wow.
ก็ประมาณที่บอกเลยและนี่ก็เป็นภายในห้องพักเนาะพี่เงาะเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้โหสวยๆน่าพักเล็กๆกระทัดรัดเรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันน่ะ สำหรับการพักสำหรับการผ่อน
สัญญาณโทรศัพท์มีชัดแจ๋วโทรหา
เมียน้อยกด1
หลวงกด2
ไปเรื่อย
ติดต่อห้องพักด้านใน
ที่พักดีๆเมืองกาญจนบุรี
อากาศดีด้วยใครที่จะมาเที่ยวหรือจะมาพักผ่อนแนะนำบ้านไร่จ่าชาญ
เมืองเลาขวัญกาญจนบุรีแห่งนี้
ใช่
อยากพักมาบ้านไร่จ่าชาญบอกไปเลยว่ามาจาก289ลดทันที
10%
จัดไป